ครับ แกงขี้เหล็กใส่หนังงัว นี่ครับ ต้มแกงขี้เหล็กครับโอ้ กินข้าวแลงนำกันครับบรรยากาศฝนตกตกเนาะ โอ้ยหนังงัวเปื่อยๆเป็นตาแซ่บให้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับโอ้โห เห็นไหมครับ น่ากินมากเลยครับ แกงขี้เหล็กใส่หนังงัว กราบสวัสดีนะครับคลิปนี้มากินแกงขี้เหล็กนำกันครับ แบบต้มขี้เหล็กใส่หนังงัวแบบหนังงัวเปื่อยๆนุ่มดีมากเลย นะครับมากินน้ำกันน้ำกันครับนะ กับข้าวเมนูบ้านๆครับกินแล้วคิดฮอดบ้านเฮานะโอ้ย เมนูแซ่บเลยของแซ่บเลยนะครับนะ นี่ หนังงัวเปื่อยๆ อืม แซ่บขนาดพี่น้องเลย กินแล้วคิดฮอดบ้านบอกเลยครับ ผมก็สองปีแล้วไม่ได้กลับบ้านครับตั้งแต่มีโควิดผมไม่ได้กลับเลย ถ้าโควิดหายจักมันที่หายว่า แม่ก็มาป่วยเป็นโรคมะเร็งอีกเอ้ยบ่แม่นมะเร็งอัมพาต ว่าจะไปเยี่ยมก็ไปบ่ได้หรอกมันไกลเนาะ เห็นไกลว่าสำใดดอกแต่โรคโรคโควิดนี่ไปฮอดก็ต้องกักตัวอีกอันตรายอีกก็เลยบ่ได้ไปครับ อืมขอห้อ อืม ข้าวเหนียว ร้อนๆเนาะ ใส่ลูกโดดพร้อมเลย แต่ผมก็บ่เคยท้อนะครับนะ ถึงเขาลำบากเขาอะอย่าไปท้อครับให้มองคนที่เขาลำบากกว่าเขา นะครับ ผมนี่ยังว่าโชคดีผมไม่ได้กลับบ้านแค่สองปีนะ บางพวกอยู่ต่างประเทศจากปีแล้วเขาไม่ได้กลับบ้าน เขายังอยู่ได้ครับเขานี่โชคดีเขาอยู่ประเทศไทยนะ ยัง ไปทั้งใดเห็นแต่คนบอกไทยอยู่ ถึงแม้ว่าอยู่นี่มันมีแต่คนใต้นะมันบ่คืออยู่บ้านเฮานะครับนะ ก็อดเอาครับแต่ว่ายังโชคดีว่าอยู่ได้คือประเทศไทยกัน ผมบอกว่า ถ้าเฮาลำบากนะ ให้มองคนที่ลำบากกว่าเฮา มันสิมีกำลังใจมีแฮงสู้มีแฮงฮึดครับ บ่แม่นเจ้าของลำบากแล้วเบิ่งคนไปไปมองคนที่รวยกว่าเฮาอีกโอ้เนี่ยแฮงท้อครับอืมเขาคือสุขสบายแท้กูคือลำบากแท้อันที่เป็นซั่นเด้ครับนะ อืม อื้อหือ แซ่บ คือจั่งกับข้าวคือกัน ผมมาเสียใจเลยภาคใต้บ่มีอาหารอีสานขาย บ่มีแกงขี้เหล็กขาย ผมสามารถเฮ็ดเองได้ครับนะ เราสามารถพลิกแพลงเองได้ บ่แม่นโอ้ยอยากกินเด้ถ้ากลับบ้านก่อนยังกิน <laughs> จักปานใดสิได้กลับบุ สองปีแล้วบ่ได้กลับอยู่ผมก็ได้ อืม อืม ต้มเตาถ่านครับ มันเลยนิ่มดีหนัง อืม บรรยากาศฝนตกๆกินแกงขี้เหล็กอืม กินฮอดบ้านเด้อ <laughs> ก็เลยเว้าหลายแน่ครับ นิ่มดีขนาดครับ อ่า สุดยอด ขาดอันนั้นอย่างเดียวครับ ขาดปลาทูเค็ม ปกติแม่ผมเนี่ยเวลาแกงขี้เหล็กเนี่ยเรามักแต่ ปลาทูเค็มนะ ใส่ปลาทูเค็มน้ำ แทบสิบได้ยินเสียงกรุบๆเลยมา <laughs> มันกรอบมาก แกงบักหม้อบักใหญ่นะครับ แต่ว่าไปอุ่นแห้งแซ่บเลยแกงขี้เหล็กอุ่นหลายมื้อแห้งแซ่บ ส่วนมากเป็นลูกมันแบบเป็นหมากมันนะ ไม่ค่อยขมมาเลยนะ อืม เขาความมันไง หนึ่งไม่เกือบเบิดอะ แซ่บครับแซ่บ มันบนเหนียวบ่หยาบเลยครับมันเป็นหนัง ตรงคอนี่นะหนังตรงคองัวครับ ที่มันยืดๆออกมานะ บนเหนียวเลยครับนุ่มดี สุดยอดเลย คำสุดท้าย เอาละครับ อ่า ท้ายนี้ ต้องจากไปแล้วครับขอบคุณนะที่มาติดตาม ช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากให้มีขอบคุณทุกท่านนะครับจะพบใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ